ดวงชะตาฟ้าลิขิตชีวิตชาวราศีกรกฎช่วงระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 เดือนพฤษภาคม 2568 ท่านใดที่ทำการค้าก็จะค้าขายดีมากเลย ท่านใดที่ทำผลงานของคุณก็จะดีมากด้วยนะคะ หรือท่านใดที่กำลังรอลุ้นเรื่องใด ๆ อยู่นะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์อีกเรื่องก็คือของหายได้คืนนะคะ อย่างเช่นของที่มันตกหล่นหายไปนะคะ มันก็จะมีวนกลับมา หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือใครที่ยืมเงินยืมทองคุณไป แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคงไม่ได้คืนแล้วเนี่ย คุณก็จะได้คืนด้วยค่ะ ท่านใดที่ทำการค้าเกี่ยวกับต่างประเทศจะยิ่งดีมากเลย หรือท่านใดที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็จะยิ่งดีนะ หรือว่าอยู่ไกลบ้านนะคะดวงชะตาก็จะดีมากๆนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คิดยังไงก็ได้อย่างนั้นนะคะ คือคิดดีก็ได้ดี คิดไม่ดีก็ได้ไม่ดี แล้วก็ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำความดีเอาไว้นะคะ มันก็จะส่งผลดีต่อตัวคุณมากเลยนะคะ ท่านใดที่ทำผลงานดีนะคะ ในเรื่องของการงานทำดีมาตลอด มีผลงานดีมาตลอด ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ผู้ใหญ่จะโปรโมทคุณด้วยนะคะ แต่ถ้าหากว่าที่ผ่านมาคุณทำไม่ดี มันก็จะตรงกันข้ามเลยนะคะ และอีกเรื่องคือคุณมีเกณฑ์ว่ามีโชคมีลาภด้วยนะคะ มาจากการเสี่ยง ก็แนะนำว่าอย่าไปเล่นเยอะนะคะ เราก็เน้นไปหาเรื่องอื่นดีกว่านะคะทำความดีทำงานทำการ คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ คุณทำการค้าหรือว่าคุณเป็นนักขาย คุณก็จะได้ยอดขายที่ดีมากเลยค่ะ แต่ว่าจะมีเรื่องนึงนะคะที่ควรระมัดระวังนะคะ คือช่วงนี้เกี่ยวกับผู้ใหญ่นะคะ อาจจะมีการเจ็บป่วยไม่สบาย หรือว่าคุณอย่าไปขัดใจกับผู้ใหญ่นะคะ และสิ่งที่ต้องระวังอย่าไปขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะคะ อย่างเช่นเจ้านายตำหนิหรือเขาติเตียนเพื่อก่อเนี่ยก็รับฟังนะคะ หรือผู้ใหญ่ในบ้านของคุณอาจจะมีการเจ็บป่วยไม่สบาย ในด้านของความรักของชาวราศีกรกฎช่วงนี้นะคะ ท่านใดที่มีความรักอยู่มีคู่ครอง มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ยังรักกันดีอยู่นะคะ ส่วนท่านใดที่เป็นคนโสดนะคะ ช่วงนี้คุณก็จะมีเสน่ห์มากเลยนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาลุมล้อมนะคะ ก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวด้วยนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ก็จะมีคนเข้ามาเยอะนะ ส่วนเรื่องการเดินทางก็ยังมีเกณฑ์ว่าเดินทางปลอดภัยดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ในช่วงวันที่ 20 ถึงวันที่ 22 นะคะ ช่วงนั้นน่ะเรื่องการงานของคุณก็จะมีความสำเร็จดีนะคะ หรือบางท่านก็เคลียร์งานเก่าที่ค้างคา มันก็จะมีความสำเร็จนะคะ หรือต้องตามงานเก่าๆนะคะ ก็ดีมากค่ะ หรือว่าท่านใดที่ต้องเดินทางไกลก็ประสบความสำเร็จดีค่ะ วันที่ 20 ถึงวันที่ 22 นะคะ ช่วงนั้นคุณต้องเคลียร์งานเก่าให้จบ หรือบางท่านก็เป็นช่วงที่หมดโปรเจกต์อย่างหนึ่งไปสู่อีกโปรเจกต์หนึ่งก็ได้นะคะ หรือบางท่านก็เดินทางไกลก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากเลย วันที่ 23 เนี่ยคุณจะมีเรื่องตึงเครียดหน่อยนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดที่ทำการค้าคู่ค้าของคุณเขาอาจจะเรื่องเยอะนะคะ หรืออาจจะมีความกดดันคุณหน่อยนะคะ หรือท่านใดที่มีความรักมีคู่ครองนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยคนรักของคุณอาจจะพูดจากันไม่ค่อยดี หรือมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกตึงเครียดหน่อย วันที่ 24 25 เนี่ยคุณก็จะมีความสุขใจสบายใจดีค่ะนะก็เป็นวันที่ปลอดโปร่งโล่งสบายดีค่ะ วันที่ 27 ถึง 29 เนี่ยถ้าหากว่าท่านใดทำการค้านะคะหรือว่าค้าขายในยอดขายก็จะดีนะคะก็สำเร็จตามเป้าหมายนะคะส่วนวันที่ 29 ถึงวันที่ 31 นะคะช่วงนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะคะแล้วก็รวมถึงการเจ็บป่วยไม่สบายของผู้ใหญ่ด้วยนะคะช่วงนั้นหรือใครมาทดสอบความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยคุณก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะเป็นคนที่มีความเก่งก็ย่อมมีคนที่จะมาลองภูมิคุณอยู่เสมอที่พูดมาก็คือภาพรวมที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 เดือนพฤษภาคม 2568 นะคะแต่คนเราก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาผิวพรรณนะคะเกิดวันต่างกันนะแล้วก็เกิดปีที่ต่างกันด้วยนะคะหลากหลายอย่างนะคะบุญเก่าด้วยนะคะเรามาเริ่มกันที่ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะก็จะมีความโดดเด่นมากๆนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะแล้วคุณก็จะเป็นคนที่มีรายได้สูงมากเลยทีเดียวนะคะนี่คือเรื่องดีๆนะคะของคุณนะก็เด่นนะคะแล้วก็เป็นคนช่างคิดช่างวางแผนดีมีไฟอยู่เสมอนะคะค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จมีลาภมีผลดีมากเลยนะคะส่วนท่านใดที่เกิดวันจันทร์นะคะในช่วงของวันที่ 20 ถึงวันที่ 22เนี่ยคุณอาจจะมีความกังวลใจหน่อยนะคะยกเว้นว่าคุณจะเดินทางไกลนะคะก็จะประสบความสำเร็จดีมากนะคะคุณก็จะเป็นคนที่น่ารักอ่อนโยนดีนะคะแต่ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของ ความวิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวนะคะต้องระวังหน่อยนะส่วนท่านใดที่เกิดวันอังคารนะคะช่วงนี้ก็จะมีความหวาดระแวงนะคะมีความวิตกกังวลใจไม่ค่อยจะมีความสุขสักเท่าไหร่นะคะหรืออาจจะรู้สึกหวาดกลัวกังวลว่าสิ่งที่ทำไปแล้วเนี่ยหรือ สิ่งที่มันยังมาไม่ถึงเนี่ยมันจะดีหรือเปล่านะคะ ก็แนะนำว่าให้มันทำบุญเอาไว้นะคะมันก็จะส่งผลดีในอนาคตของคุณนะคะคุณก็ยังมีความกังวลอย่างนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะคะ แต่ว่าท่านที่เกิดวันอังคารเนี่ยก็จะคืออดีตนายกนะคะอาจจะกังวลนะคะกังวลเยอะไปหน่อยช่วงนี้ว่าจะยังไงดีน้อนะคะต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันพุธนะคะท่านที่เกิดวันพุธเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีด้วยนะคะคุณก็จะแบบติดต่อประสานงานได้เก่งมากเลยนะคะแล้วก็มีพรรคพวกมีเพื่อนฝูงเยอะนะคะก็ใช้ connection ที่คุณมีนะคะติดต่อประสานงานนะคะก็จะมีความสำเร็จดีมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำการค้านะคะคุณจะค้าขายดีมากนะแล้วก็คิดถึงแต่เรื่องดีๆนะคะแล้วคุณก็จะได้พบเจอเรื่องดีๆพบเพื่อนดีนะคะก็จะนำพาไปสู่ความโชคดีด้วยนะคะต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะท่านที่เกิดวันพฤหัสก็จะมีความฉลาดมากนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแต่ว่าเรื่องที่เด่นมากเลยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะคะ ก็อย่าไปขัดใจกันนะคะ ดูแลผู้ใหญ่ด้วยนะเพราะว่าเกณฑ์ผู้ใหญ่ของคุณมีเกณฑ์เจ็บป่วยไม่สบายนะคะที่เด่นที่สุดก็คือท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายหนักหน่อยนะคะหรือทำอะไรเนี่ยทำความดีนะคะก็ต้องอยู่เบื้องหลังนะคะเบื้องหลังความสำเร็จหรือทำบุญแบบปิดทองหลังพระนั่นเองนะคะต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะนี่ก็เป็นคนที่มีความโชคดีด้วยนะคะเป็นคนที่มีความสุขอยู่เสมอนะคะ คนวันศุกร์นี่เกิดมาโชคดีหน่อยเขาเรียกว่าจะมีความสุขหรือมีเสียงเพลงในหัวใจนะคะแล้วก็มีส่วนมากจะมีความสุขดีนะคะ แล้วยิ่งเฉพาะในช่วงนี้นะคะเรื่องการงานของคุณเนี่ยก็มองว่ามีเรื่องหลายๆอย่างนะคะที่มันมีความสำเร็จแล้วนะคะคุณก็มีความสุขใจดีด้วยนะคะส่วนเรื่องของความรักก็แฮปปี้มีความสุขดีนะคะช่วงนี้คุณก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงยังดีนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์คุณอาจจะกังวลในเรื่องของอนาคตมากเกินไปนะคะอย่าไปกังวลมันมากนะเพราะว่าระหว่างทางนะคะระหว่างทางที่คุณเดินไปหาอนาคตเนี่ยมันก็มีความสุขรอคุณอยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสอะไรมันมากอะไรที่มันยังไม่มาถึงนะคะอย่าไปเครียดจนเกินเหตุนะอาจารย์ก็มองว่าช่วงนี้ดวงชะตาของคุณเนี่ยคิดดีๆคุณก็จะได้สิ่งที่ดีนะคะคิดไม่ดีมันก็ได้ไม่ดีด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดเยอะนะคะทำอะไรก็ตามนะคะประสบความสำเร็จแน่นะเพราะว่าช่วงนี้ดวงจังหวะดวงดีนะคะแต่ถ้าคุณหวาดวิตกกังวลเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีหรอกแล้วก็เรื่องของความรักนะคะท่านใดที่ตกลงปรงใจว่าคนนี้ดีอยู่แล้วนะคะก็ตกลงปรงใจแต่งงานแต่งการกันไปนะคะอันนี้นี่พูดถึงคนที่ยังไม่แต่งนะคะแต่ถ้าคนที่แต่งแล้วนะคะ คู่ของคุณเขาก็ดีนะคะคุณก็อยู่กันไปนะคะรักกันให้อภัยซึ่งกันและกันถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรนะคะความรักจะได้ยืนยาวนะคะ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนในช่วงนี้นะคะ จะเด่นมากเกี่ยวกับคนที่อยู่ไกลบ้านนะคะจะดีมากนะคะหรือคนที่ทำงานต่างประเทศนะคะจะยิ่งดีมากเลยนะคะแต่ท่านใดที่ไม่ได้อยู่ไกลบ้านเลยนะคะและไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศเลยนะคะช่วงนี้ต้องหาขวัญและกำลังใจเยอะๆนะคะ แล้วก็เรื่องดีก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องได้รับมรดกตกทอดนะคะพอมันก็จะเด่นมากนะเกี่ยวกับเรื่องผู้ใหญ่มีการเจ็บป่วยไม่สบายหรืออาจจะมีมากกว่านั้นจนคุณได้รับมรดกไงนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะชาวราศีกรกฎนะคะก็แนะนำว่าให้หมั่นทำบุญนะคะทำบุญโดยที่ไม่ต้องประสงค์ออกนามนะคะหรือคุณมีความรู้ความสามารถอะไรนะคะหรือมีเพื่อนมีฝูงมาขอคำแนะนำปรึกษาคุณก็แนะนำสิ่งดีๆให้กับเขาก็แล้วกันนะคะมันก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอย่างหนึ่งนะคะ ก็นี่คือการทำนายดวงชะตานะคะ โดยภาพรวมนะ ฝากกดติดตามอาจารย์ไว้ด้วยนะคะ เพราะอาจารย์ก็จะมาทำคลิปใหม่ๆ มาเรื่อยๆนะคะ คุณก็จะได้รู้ก่อน เตรียมตัวก่อนนะคะ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ เราจะได้เตรียมตัวกันถูกนะว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ดวงจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่ดวงด้วยนั่นแหละนะคะ แล้วก็อยู่ที่การกระทำของคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ